สวัสดีเพื่อนๆชาว Yriety ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมาสปอยเรื่องราวของซีรีส์มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series ใน อี พี ที่ สาม ต่อจากตอนที่แล้วกันนะคะ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ใหญ่กับมังกรเนี่ยยังเป็นศัตรูกันอยู่ เพราะว่าใหญ่ก็พยายามจะหาทางแก้แค้นมังกรตลอดเวลา แต่ว่ามังกรเองเนี่ยก็รู้ทันไปซะทุกอย่างทำให้แผนของใหญ่ไม่เคยสำเร็จเลย แล้วก็ยังมีปมในเรื่องของครอบครัวใหญ่เข้ามาอีกเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ อี พี ที่ สาม เปิดด้วยใหญ่ตามมังกรเข้าไปในปาร์ตี้ และมีเสียงของใหญ่ดังขึ้นมาว่า ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดเดจาวูมีด้วยกันหลายอย่าง จากความฝัน ความคุ้นชิน จากสมองที่ทำงานผิดพลาด หรือจากประสบการณ์ที่คล้ายกันมาก่อน แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้ผมรู้สึกกับมังกรแบบนี้ ใหญ่แอบตามมังกรเข้าไปในปาร์ตี้ เพื่อเข้าไปขโมยกระเป๋าของมังกร เขาแอบขโมยโทรศัพท์เพื่อที่จะลบคลิปทิ้ง แต่ก็ไม่สามารถเข้าโทรศัพท์ของมังกรได้ ใหญ่เลยทำลายโทรศัพท์ของมังกรและทิ้งลงในถังขยะ แต่ก่อนจะเดินออกไป ใหญ่ก็นึกอยากแกล้งมังกรขึ้นมา ใหญ่แอบเอาชั้นในของมังกรออกมาจากกระเป๋า แต่ในจังหวะที่ใหญ่กำลังจะเดินออกไป เขาดันได้เจอกับมังกรเข้าพอดี มังกรจับได้ว่าใหญ่แอบขโมยกระเป๋าไป และจับได้ด้วยว่าใหญ่เอาชั้นในของตัวเองไปด้วย มังกรพูดขึ้นว่าเป็นโรคจิตหรอ ขโมยชั้นในคนอื่น ใหญ่ยิ้มแล้วหัวเราะออกมา มังกรเลยถามว่ายิ้มอะไร ไม่กลัวเขาเอาคลิปคืนนั้นของทั้งคู่ไปปล่อยหรอ ใหญ่ตอบกลับว่าตัวเองได้ลบคลิปคืนนั้นไปแล้ว แล้วก็ได้เอาโทรศัพท์ของมังกรไปทิ้งขยะแล้วด้วย จะปล่อยหรือจะทำอะไรก็เชิญเลย มังกรเลยตอบไปว่าเขาไม่ได้เก็บคลิปไว้แค่ในโทรศัพท์ที่เดียว หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฉากเลิฟซีนนิดๆของทั้งคู่ จะเป็นยังไงก็คงต้องไปติดตามกันเองนะคะ ภาพตัดมาที่มังกรพาใหญ่ขับรถออกมาข้างนอก ใหญ่ไม่พอใจที่มังกรพาออกมา แล้วมังกรก็บอกว่าต้องการที่จะมานั่งชิลๆ มังกรก็เล่าเรื่องสมัยมัธยมว่า เวลาเขาเสียใจ มีเรื่องเครียดหรือมีเรื่องเศร้า เขาก็จะชอบมานั่งที่นี่ คุยกันไปสักพัก ใหญ่ก็ถามมังกรว่าเมื่อไหร่จะลบคลิปคืนนั้น มังกรอยากแลกกับอะไร เงิน ผู้หญิง ใหญ่ก็หามาให้ได้หมด มังกรไม่ได้สนใจ และอยากให้ใหญ่อยู่เป็นเพื่อนก่อน มังกรตอบกลับไปว่า ถ้าตัวเองฝึกงานที่นี่จบจะลบคลิปคืนนั้นให้ ใหญ่ยอมรับข้อเสนอนั้น มังกรบอกกับใหญ่ว่าต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับใหญ่จริง ๆ แต่เขาเข้าหาคนไม่เป็น ใหญ่เลยเถียงมังกรไปว่า แล้วที่มังกรเข้าหาผู้หญิงคนอื่นล่ะ มังกรก็เลยบอกว่ามันคนละแบบกัน แล้วมังกรก็เข้าหาใหญ่แบบนี้แค่คนเดียว มังกรค่อยๆ ขยับหน้าเข้าไปใกล้ใหญ่ และสังเกตเห็นว่าเสื้อของใหญ่เปื้อน เลยคิดว่าใหญ่เมาตั้งแต่อยู่ที่งานปาร์ตี้หรือเปล่า แต่ใหญ่ก็ปฏิเสธไปว่าที่เสื้อเลอะก็เพราะว่าเดินชนกับคนในงานมา มังกรที่เห็นอย่างนั้นก็เลยเดินไปหยิบเสื้อของตัวเองที่อยู่ในรถมาให้ใหญ่เปลี่ยน ใหญ่ลังเลที่จะใส่หรือไม่ใส่เสื้อของมังกรดี แต่มังกรก็แกล้งว่าจะถอดเสื้อตัวเองให้ใหญ่ใส่แทน มุมนี้ก็ทำให้เราได้เห็นความน่ารักและความกวนประสาทของพี่มังกรเขานะคะ หลังจากที่ใหญ่เปลี่ยนเสื้อเสร็จทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันต่อ มังกรก็ยังบอกอีกว่าเขาชอบมานั่งที่นี่ เพราะที่นี่เป็นที่โปรดของเขา แล้วภาพก็ตัดหลังจากที่ทั้งสองคนนั่งดูพระจันทร์ไปพร้อมๆกัน ฉากตัดไปที่มังกรพาใหญ่ไปกินขนม ทั้งสองก็ได้เริ่มคุยเรื่องต่างๆ เช่น เรื่องความรักของเพศเดียวกัน ที่ถึงจะรักกันมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกัน มังกรบอกกับใหญ่ว่าต่อให้ความรักสมัยนี้จะไม่มีกฎเกณฑ์ แต่สุดท้ายก็ต้องถูกปกคลุมด้วยกฎหมายอยู่ดี จากการพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ มากขึ้น และหยอกล้อกันทำให้ทั้งสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้นจากเดิมนิดหน่อย มังกรได้ขับรถมาส่งใหญ่ที่คอนโด ใหญ่ที่ขยับตัวเล็กน้อยก็มีอาการเจ็บหลังจากที่ได้ไปหาหมอมาครั้งที่แล้ว มังกรเห็นอย่างนั้นด้วยความเป็นห่วง เขาก็เลยพยายามจะช่วยใหญ่เพื่อไม่ให้ใหญ่ต้องขยับตัวมาก กลัวว่าใหญ่จะเจ็บอีกทำให้ทั้งคู่ได้มีเวลาสบตากันเล็กน้อย แต่ก็แค่แป๊บเดียวจริงๆ เพราะจู่ๆเสียงท้องของใหญ่ก็ร้องขึ้นมาอย่างดังด้วยความหิว ทั้งคู่ยิ้มกลบเกลื่อน ใหญ่ก็เลยบอกไปว่าตัวเองยังไม่ได้กินข้าวเลยมาทั้งวัน มังกรก็เลยอาสาจะไปซื้ออะไรมาให้ใหญ่กิน หลังจากที่มังกรไปซื้อของกินมาให้ใหญ่เสร็จเขาก็กลับมาที่รถและอาสาจะไปส่งใหญ่ที่ห้อง แต่ใหญ่ก็ปฏิเสธ เพราะตัวเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก และยังบอกอีกว่าโทรศัพท์ที่ทำพังไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบแล้วซื้อใหม่ให้เอง ก่อนจะถามหาของกินที่มังกรไปซื้อมาให้ มังกรก็ยื่นบะหมี่เป็ดที่ตัวเองซื้อมา ส่งให้ใหญ่แล้วบอกอีกว่า ไม่รู้ว่าใหญ่จะชอบไหม แต่ก็ให้ใหญ่กินหน่อยแล้วกัน ก็คือเป็นห่วงนั่นแหละ ใหญ่เลยพูดขอบคุณมังกรที่มาส่ง แล้วก็ขอบคุณที่มังกรซื้อบะหมี่เป็ดมาให้ด้วย ก่อนที่ทั้งคู่จะบอกลาและแยกย้ายจากกัน ใหญ่กลับมาที่ห้องและแกะห่อบะหมี่เป็ดเพื่อเตรียมที่จะกิน แต่ก็เห็นว่ามังกรได้เขียนโน้ตใส่มาไว้ในถุงด้วยว่าหายไวๆนะ ใหญ่ยิ้มออกมาแล้วพูดขึ้นว่าคนอะไรเชยจัง แล้วก็วางโน้ตนั้นไว้ข้างๆ ก่อนจะหยิบบะหมี่ขึ้นมากิน แล้วก็คิดขึ้นมาว่าผู้ชายสองคนที่เริ่มจากความเกลียดชังแบบนี้จะไปต่อยังไง แล้วฉากก็ตัดไปที่มังกรที่กำลังยืนยิ้มอยู่คนเดียวเพราะคิดถึงเรื่องใหญ่ไปมองพระจันทร์ไป ซีนนี้ก็ทำให้คนดูรู้เลยว่าทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้ว ฉากตัดมาที่ใหญ่ได้มานัดเจอกับพี่ดา เพื่อทำกิจกรรมอะไรกันบางอย่าง แต่ใหญ่ก็ขัดขึ้นมา เพราะบอกว่าวันนี้ตัวเองไม่มีอารมณ์ พี่ดาที่เห็นใหญ่ดูเครียดๆเลยถามว่าใหญ่เป็นอะไร ใหญ่ก็ได้ปรึกษากับพี่ดาว่าผู้ชายกับผู้ชายสามารถคบกันได้ไหมพี่ดาเลยให้คำแนะนำกับใหญ่ไปว่า ไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถคบกันได้ พี่ดาเองคบกับใครก็ไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นเพศอะไร พี่ดาเลยแนะนำให้ใหญ่ลองอยู่กับตัวเอง และลองคิดทบทวนในเรื่องที่ตัวเองกำลังสับสนอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาก็ขอตัวกลับไปก่อน ฉากตัดไปที่พี่ภาคพี่พงษ์แอบตามมังกรอยู่ห่างๆ เพื่อทำภารกิจที่คุณใหญ่ให้พี่ภาคพี่พงษ์ไปเอาโทรศัพท์ของมังกรมา พี่ภาคพี่พงษ์แอบไปค้นโต๊ะทำงานของมังกร ตอนที่มังกรเดินออกไปข้างนอก หาไปสักพักทั้งคู่ก็ได้เจอกับผีแม่บ้านที่เขาเล่ากันเอาไว้ทำให้ทั้งคู่ตกใจจนร้องลั่น และรีบวิ่งออกจากบริษัทไป ทิ้งให้มังกรที่ไปตามรปภให้มาเปิดไฟยืนมองแบบงงๆ ซีนนี้ตลกพี่ภาคพี่พงษ์มาก โกกันทั้งคู่จริงๆ เป็นบอดี้การ์ดที่ไม่มีความน่ากลัวเลยสักนิด ส่วนคุณใหญ่ก็คือไม่อัปเดตอะไรให้พี่ๆทั้งสองคนเลย ว่าคุณใหญ่จัดการโทรศัพท์ของมังกรไปแล้ว เช้าวันต่อมาพี่ภาคที่ยังหลอนจากเรื่องเมื่อวานที่เจอผีป้าแม่บ้านอยู่ แถมยังเชื่อดวงรายวันที่ส่งมาบอกว่าดวงเขาจะเก็บความลับไม่อยู่ ซึ่งก็คือความลับเรื่องคืนนั้นที่เขาใส่ยาผิดไปให้กับคุณใหญ่และมังกรเลยทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้น พี่ภาคกระวนกระวาย เลยจะโทรไปสารภาพกับคุณใหญ่เรื่องคืนนั้น แต่ก็โดนพี่พงษ์ห้ามไว้ก่อน ทั้งคู่ฉุดกระชากโทรศัพท์กันอยู่พักนึงจนสุดท้ายโทรศัพท์ก็ตกลงไปในตู้ปลาเลยทำให้พี่ภาคไม่สามารถสารภาพเรื่องคืนนั้นกับคุณใหญ่ได้ ฉากตัดมาที่พี่ภาคพี่พงษ์ได้เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่คุณใหญ่ฝากซื้อมาให้คุณใหญ่ทั้งสองเครื่อง แล้วใหญ่ก็ยื่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้พี่ภาคเพราะรู้ว่าพี่ภาคทำโทรศัพท์พัง ส่วนพี่พงษ์ก็ถามคุณใหญ่ว่าแล้วอีกเครื่องที่ซื้อมาล่ะ ใหญ่ก็ตอบปัดแบบแอบยิ้มเล็กน้อยอยู่คนเดียว หลังจากนั้นคุณรัฐที่เป็นสถาปนิก renovate ผับก็เดินเข้ามาทักทายคุณใหญ่ คุณใหญ่พยายามมองไปรอบๆ แล้วหันไปถามหามังกรจากคุณฝ้ายว่าวันนี้มังกรไม่มาหรอ คุณฝ้ายเลยบอกไปว่ามังกรโทรมาลาหยุดเพื่อกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ใหญ่คิดว่างั้นมังกรก็คงไม่ได้ต้องการโทรศัพท์ใหม่แล้ว เลยเอาเครื่องนี้ให้พี่ภาคพี่พงษ์ใช้คู่กันแทน แล้วก็เดินออกไปด้วยความหงุดหงิด แล้วฉากก็ตัดมาที่ครอบครัวของมังกร และครอบครัวของหงที่นัดมาทานข้าวกันที่ร้านอาหาร และพ่อของทั้งคู่ก็เปิดประเด็นว่าที่มาทานข้าวด้วยกันวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องงานหมั้นของหงกับมังกร แล้วซีรีส์ก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ ท้าย อี พี ซีรีส์ก็เผยให้เห็นว่ามังกรพยายามที่จะโทรติดต่อไปหาใหญ่ แต่ใหญ่กลับตัดสายทิ้งเพราะคิดว่าเป็นเบอร์ของ call center สรุปเรื่องในตอนนี้ใหญ่และมังกรก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกัน สนิทกันและพูดคุยกันมากขึ้น แต่ตัวใหญ่เองก็เริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเองที่มีให้มังกร จู่ๆก็ต้องขาดการติดต่อกันไปเพราะมังกรกลับบ้านที่ต่างจังหวัด และเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์พร้อมโทรศัพท์ใหม่ มังกรโทรไปหาใหญ่ก็ไม่รับเพราะใหญ่กลัวว่าจะเป็น call center อีก ทีนี้พี่มังกรของเราจะทำยังไงต่อไปล่ะ ไหนจะเรื่องงานหมั้นของหงกับมังกรอีก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมไปติดตามชมซีรีส์และรอลุ้น อี พี ต่อไปกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะซีรีส์มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series ก็ได้ on air จบไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูก็ไปติดตามชมย้อนหลังได้นะ แล้วถ้าชอบการสปอยของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง Yriety ด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากให้ช่องเราทำสปอยซีรีส์เรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Dancing with the devil.